โอ้โห มะรืนนี้จะเสร็จไหมเนี่ย เทคนิคการจัดกระเป๋าให้ได้รวดเร็ว พับผ้าให้ได้ภายใน 4 วินาที 1 2 3
อู้ยพับเก่งไงพับให้หมดแล้วกัน
โอ้ยใจร้าย
เยอะอะ
คุณพระคุณเนรท่านเห็นยี่ชี
อะไรอะช่างฟรุ้งฟริ้งกิ่งกล่องแก้ว
คุณแม่หกตกแตก
เฮ้ยมีศาลอะไรก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นศาลฎีกาศาลแพ่งหรือศาลปกครอง
เฮ้ยใช่ที่ไหนม้วนออกดู
ม้วนออกเหรอ
ใช่ที่ไหนล่ะ
คลานไม่ได้อันนี้ละกันแก้ออกดู
แก้ออกดูเหรอโอ้ยอายเข้า
ไม่ใช่อย่างนี้ละกันแกะออกดู
แกะออกเหรอ
อาสารมานี่มาปล่อยให้นางกินหญ้าไป
โออิชิขอท้าเหล่าผู้กล้าออนไลน์บุกปราสาททาเคชิ <laughs> ถึงเทยเที่ยวไทยเราติดตามรายการของพวกคุณมาเป็นร้อยตอนแล้วแน่ใจแล้วเหรือว่าไปมาแล้วทั่วไทย <laughs> รู้จักปราสาททาเคชิหรือยังล่ะ <laughs> โออิชิขอท้าให้เทยเที่ยวไทยมาบุกปราสาททาเคชิเพื่อพิสูจน์ว่างานนี้โหดจริงมันจริงฮาจริงรับรองกรี๊ด
เขาท้าทายมากันขนาดนี้พวกเราน่ะพร้อมไหมพร้อมฉันก็พร้อมเธอล่ะ
ฉันกลัว ฉันไม่ค่อยมั่นใจ
แต่ก็ต้องไป
พร้อมก็ได้
ไป พร้อม
ปราสาททาเคชิช่างกว้างใหญ่ไพศาลกว่า 1,500 ไร่ลำพังเราสามตนคงจะไม่พอ
เราจึงจะหาผู้กล้าโออิชิจำนวน 5 คน
ใครที่อยากไปเป็นผู้กล้าโออิชิกับเราส่งชื่อนามสกุลพร้อมระบุคุณสมบัติของคุณเข้ามาที่ inbox ของแฟนเพจเทยเที่ยวไทย
ว่าทำไมเราจึงควรเลือกคุณมาร่วมทีมกับเราอิกานากิตานานากิตาโปเตอิกานากา
ทำอะไรเนี่ย
ซ้อมของเขาญี่ปุ่นเนี่ยเธอ
ซ้อมไม่ได้ซ้อมแบบนี้มันต้องซ้อมแบบนี้อากานากินาโกราโกกาติ
ตึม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 อากานากิตานานากิตาโปเต
เทยเที่ยวไทย